สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว พ่อใหญ่กานต์Channal เนาะครับนะ มาเว้าเรื่องเกษตรกรชาวนาไทยเฮา ณ ปัจจุบันนี้ ณ เวลานี้ ทีมรัฐบาลเนาะครับเนาะ การเลือกตั้งผ่านไปแล้ว จัดตั้งรัฐบาลมาแล้ว 1 เดือนผ่านพ้นไป รัฐบาลบ่ขานรับชาวนา หรือว่าเกษตรกรชาวนาไทย เรื่องค่าเก็บเกี่ยว หรือว่าเงินประกันราคา แล้วก็เงินประกันราคาข้าว ค่าเก็บเกี่ยวและเงินประกันราคาข้าว ปี 2566/67 ปีนี้บ่มี มีหรือบ่มีบ่ฮู้ แต่ว่า ณ ตอนนี้ยังบ่มีนะครับเนาะ ยังบ่มีมาตรการอิหยังออกมาที่ชาวนาได้รับตรงๆ บ่มี บ่คือ 4 ปีที่ผ่านมา 4 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลชุดเก่า พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ว่ารัฐบาลชุดเก่ามีข้อดีเบิด ก็บ่แม่น ข้อเสียเพิ่นก็มี แต่ว่าโครงการดีๆ อย่างค่าบริหารจัดการข้าว แล้วก็เงินประกันราคาข้าวจั่งซี้นี่ ไร่ละ 1,000 บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือน ก็บ่อยากจะให้ป๋าให้ปล่อย บ่อยากจะให้ถิ่มไปเนาะ เพราะว่ามันถึงมือเกษตรกรชาวนาโดยตรง แล้วแก้ปัญหาถูกจุดคักเลยล่ะ เงินตัวนี้ถูกจุด ถือว่าถูกจุด ชาวนา ชาวนาลืมตาอ้าปากได้ มีค่าเก็บเกี่ยว ก็เพราะมีค่าเก็บเกี่ยว ชาวนามีเงินจ่ายค่ารถไถ ก็เพราะค่าเก็บเกี่ยว ชาวนามีเงินจ่ายค่ารถเกี่ยว ค่าไถนา ค่าปุ๋ย จิปาถะ ก็เพราะว่าไร่ละ 1,000 บาท บ่เกิน 20 ไร่ต่อครัวเรือนที่ผ่านมา ช่วงหัวปีแถวชุมชนแถวชาวนานี่ เพิ่นจะนิยมกันแบบนี้ ช่วงหัวปีลงมือในการเฮ็ดนานี่ การไถหว่าน รวมไปถึงการเก็บเกี่ยว จะเป็นเงินเซ็น ส่วนมากแล้วจะเป็นเงินเซ็น เงินสดก็มี แต่ว่าอาจจะไปหยิบยืม อาจจะไปหาหม่องอื่นมาให้ซะก่อน แต่ส่วนมากแล้วจะเป็นเงินเซ็น แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็คือกัน พุ้นละ ยามเข้านาปลาแล้ว ยามเกี่ยวข้าวแล้ว เอาข้าวขึ้นเล้าขึ้นซาน เอาข้าวไปขายแล้ว ถึงจะมีเงินไปจ่ายค่ารถไถ ค่ารถเกี่ยว แต่ 4 ปีที่ผ่านมาบ่แม่นจั่งซั้น 4 ปีที่ผ่านมา ไผๆก็จะเอิ้น ไผๆก็สิว่า รอเงินประยุทธ์ออกก่อนเด้อ รอเงินไร่ละ 1,000 บาทออกก่อนเด้อ นี่ มันเป็น เพิ่นเอิ้นว่ามันเป็นแบบนี้ 4 ปี ชาวนาก็เลยติดโตนี้ ติดโตนี้บ่แม่นยามเด้ แต่ว่ามันเป็นการที่ว่าซ่อยเหลือทุกจุดเกษตรกรชาวนาไทยเฮาอีหลีพี่น้อง ตอนนี้รัฐบาลบ่ขานรับชาวนาเลย นบข ก็เงียบกริบ นบข คณะกรรมการบริหารจัดการข้าว คณะกรรมการบริหารนโยบายแห่งชาติ ข้าวแห่งชาติ หรือว่าเรียกซ้อๆ เรียกย่อๆ ว่า นบข บ่มีเลยพี่น้อง ยังบ่ทันมีเด้ ยังบ่ทันได้ตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา มีแต่กรรมการชุดเก่า แต่ว่าก็ยังเฮ็ดหยังบ่ได้ เพราะว่ารัฐบาลชุดก่อนพ้นวาระไปเนาะ ก็ต้องตั้งขึ้นมาใหม่ ซึ่งนายกเศรษฐาทวีสินนี่เคยได้ให้ข้อมูลกับนักข่าวไว้แล้วว่า เพิ่นจะนั่งหัวโต๊ะเอง เพิ่นว่า เพิ่นเว้าไปเต็มปากเต็มคำเลยเด้ เพิ่นจะนั่งหัวโต๊ะเองว่าซั่น ปีนี้เพิ่นจะนั่งหัวโต๊ะเอง เงียบกริบเลยตอนนี้ ตอนนี้เงียบกริบเลย บ่จัดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการข้าว ซึ่งชาวนาก็ฮ้อนใจบัดนี้ ชาวนาก็ฮ้อนใจเนาะครับเนาะ จะมีนโยบายอีหยังออกมาซ่อยเหลือชาวนาตรงๆ มีอยู่บ่ บ่มีเลยนั่นนะ ตอนนี้ชาวนาฮ้อนใจเด้ ฮ้อนใจจั่งใดพี่น้อง เพราะว่าราคาข้าวตอนนี้มันจะได้เก็บเกี่ยวแล้ว ข้าวนาปีจะได้เริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว ซึ่งข้าวนาปีนี่มันหลายพื้นที่หลายจังหวัดเฮ็ดเบิด ชาวนาเฮ็ดเบิด ชาวนาทุกจังหวัดเฮ็ดข้าวนาปีเบิด บ่คือนาปังเนาะครับเนาะ นาปังยังเป็นบางละจังหวัด แต่ว่านาปีนี่ทุกจังหวัดเด้ แล้วชาวนาก็หวังเงินจากการขายข้าวนี่ล่ะ ชาวนาก็หวังว่าเงินขายข้าวปีนี้จะได้ราคาดีๆ จะได้ราคาสูงๆ ตอนนี้เบิ่งแล้ว เบิ่งทรงแล้ว ตอนนี้ข้าวหัวปีออก ข้าว กข 15 ข้าวเจ้า ดอ ออก ราคาตั้งต้นอยู่ที่ 15,000 บาทต่อตัน ลดลงมาแล้ว 14,500 ต่อตัน ณ ปัจจุบันนี้เหลือ 13,000 แล้ว มื้อนี้เหลือ 13,330 บาทต่อตัน ราคาข้าวเด้พี่น้อง ราคาข้าว ณ มื้อนี้เนาะครับเนาะ ราคาข้าวสด แล้วถ้าข้าวออกหลายๆ ล่ะ ข้าวออกหลายๆ ผู้ใดก็เกี่ยวบ่นี่ รถเกี่ยวบ่ว่างเลยแล้ว รถเกี่ยวแนวคิวต่อคิว คิวต่อคิว คิวต่อคิว เร่งกันพอปานนั้น ย้านข้าวลงราคา ชาวนานี่ ฮู้ เป็นตาหลูโตนนี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาหลูโตนเด้ นาก็นาเจ้าของ ข้าวก็ข้าวเจ้าของ แต่ยามไปขายได้ง้อเขาบ่ได้ ได้ง้อเขาซื้อ ได้ง้อพ่อค้าคนกลางซื้อ ได้ง้อโรงสีซื้อ ขับรถไปนี่บ่ฮู้เลย เอารถออกไปขายนี่ ตรงข้าวเรียบร้อย ข้าวสดเกี่ยวเรียบร้อยเนี่ย เอาข้าวขึ้นรถเรียบร้อยนี่ ขับรถออกไปเด้บ่ฮู้เลยว่าราคาโรงสีเพิ่นจะให้เท่าใด ฮู้แต่ว่าราคาโรงสีหน้าป้ายติดไว้เท่านี้ แต่ว่ายามไปพุ้นแล้วเพิ่นหักพุ้น หักนี่ หักนี่ หักพุ้น หักสิ่งเจือปน หักความชื้น หักข้าวมุ่น หักข้าวโม่ จักหยังเป็นหยังล่ะ บ่ฮู้เลยว่าราคาข้าวเพิ่นให้เท่าใดก็ต้องเอา เว้าดีๆ เอา ขอแน่ ขอแน่ ราคาสูงกว่าหมู่เด้อบ่นี่ผู้นี้ สูงก็บ่สูงหลายพี่น้อง เต็มที่ก็ตันละ 100 200 แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าบ่เว้าบ่หยา ถ้าบ่ขอ เจ้าของโรงสีเงียบกริบ จั่งซี้ เพิ่นก็ให้ตามราคาเพิ่นเลยเด้ ตามใจเจ้าของโรงสีเลยพี่น้อง ต้องมีคำเว้าไปนำ ชาวนานั่นต้องมีคำเว้าไปนำ บอกว่า โอ้ย ข้าวเหลือหลายอยู่ เดี๋ยวจะมาขายพี่เบิดละ เดี๋ยวจะเอามาขายโรงสีเบิดละ ป้าก็มี หมู่ก็มี กำลังเกี่ยวกันอยู่ กำลังเกี่ยวกันอยู่ เดี๋ยวสิไปบอกให้เพิ่นมาขาย ผู้นี้ได้หลายกว่าหมู่เด้อบัดนี้ แถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์จะเป็นจั่งซั้นเด้ เอาให้พิเศษ ให้พิเศษนะ ให้พิเศษบัดนี้ เผลอๆ ดีลกับรถ รถที่ไปขายนั่น รถที่เพิ่นเอาข้าวเฮาไปขายน่ะ ดีลกับรถไว้ ดีลกับรถไว้ มีข้าวเอามาส่งพี่เด้อ เอามาส่งพี่เด้อ ให้ค่าเที่ยว ให้ค่าเที่ยว พอสิ้นปีมาได้ของขวัญ ได้สินน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ เอ้า ก็ยังดีกว่าบ่ได้เนาะ คนขับรถยังดีกว่าบ่ได้เด้เนาะ มันเป็นจั่งซั้นพี่น้อง มันเป็นวัฏวนจั่งซั้น วงเวียนจั่งซั้น ซุปีเป็นแบบนี้ล่ะ บรรยากาศขายข้าวมันเป็นแบบนี้ล่ะเนาะครับเนาะ บ่ว่าจังหวัดไหนอะ ก็พอๆ กันเบิดหั่นล่ะพี่น้อง พอๆ กันเบิดอะ อย่างราคาข้าวบางพื้นที่ราคาต่ำเด้พี่น้อง ราคาต่ำกว่าหมู่พร้อมเด้ สังเกตการรายงานการขายข้าวนี่ พ่อใหญ่กานต์สิฮู้เลย เพราะว่าตลาดกลาง ตลาดข้าวกลางที่กรมการค้าภายในแจ้งเข้ามาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งได้เนาะครับเนาะ ราคาข้าวแต่ละมื้อ ในการรับซื้อแต่ละมื้อ ในการรับซื้อของพ่อค้าคนกลางหรือว่าโรงสีแต่ละมื้อ แต่ละจังหวัดนี่ จะบ่คือกันเลยเด้ มื้อเดียวกัน แต่ว่าราคาแตกต่างกันลิบลับเลยก็มี มื้อเดียวกัน แต่ว่าข้าวประเภทเดียวกันนี่ล่ะ แพงกว่ากันไป 700-800 แพงกว่ากันไปเป็นพันก็มีนะ เนาะครับเนาะ แปลกบ่พี่น้อง แล้วภาครัฐนี่ ตอนนี้ ณ ปัจจุบันเนี่ย ณ วันนี้เนาะครับเนาะ วันที่ 19 ตุลา 2566 วันพฤหัสนี่ ประชุม ครม. ที่ผ่านมา มื้อก่อนที่ผ่านมานี่ บ่มีการเว้าเรื่องซอยชาวนาอีก บ่มี มีแต่วุ่นวะวุ่นวายกับเงินดิจิตอลหั่นล่ะ ได้ก็เอาพี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ได้ บ่แม่นว่าได้แล้วบ่เอาเด้ เอาพี่น้อง เอาอยู่เนาะครับเนาะ เพื่อว่าเป็นค่าครองชีพไป แต่ที่นี่มันเป็นโครงการ มันคนละโครงการนะ โครงการช่วยเหลือชาวนานี่ มันเฮ็ดมาแล้ว 4 ปี เพิ่นเฮ็ดมาแล้ว 4 ปีเนาะครับเนาะ ก็น่าสิให้ ตอนนี้รัฐบาลบ่ขานรับชาวนาเลย ค่าเก็บเกี่ยวก็บ่มี มันคือบ่มีเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ชัดเจนอยู่ เผื่อเพิ่นมีเดือนปลายเดือนตุลาพฤศจิกา ค่าเก็บเกี่ยว เงินประกันราคาข้าว ปีนี้บ่มีประกันราคาข้าว ราคาข้าวจะไปส่ำใดพี่น้อง คอมเมนต์หลายคอมเมนต์ เพิ่นว่าถ้าได้สัก 15 16 กิโล ต่อกิโลนี่ ราคา 15 16 บาทต่อกิโลนี่ ตันละ 14,000 15,000 15,000 16,000 จั่งซี้นี่ก็ยังไคอยู่นะ เพิ่นว่ามันพอคุ้มทุนอยู่ แม่นอยู่พี่น้อง ถ้าตันละ 15,000 นี่โอเคอยู่เด้ เนาะครับเนาะ ราคาข้าวสดเด้ ราคาข้าวสด ราคาข้าวแห้งก็ 17,000 18,000 19,000 ไปทางพุ้นละ เพราะว่าหยัง เพราะว่าตอนนี้ภาวะสงครามแน่ โอ้ ข้าวยากหมากแพง แต่ว่าข้าวไทย เกษตรกรชาวนาไทยนี่ ที่จริงมาไปขายในการนำส่งออกนี่ ราคาสูงเด้พี่น้อง บ่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดพร้อมเด้ แต่ว่าข้าวชาวนาไปขายนี่ มันคือถูกแท้นั่นน่ะ แล้ว นบข. ตอนนี้ก็เงียบกริบ เงียบ พ่อใหญ่กานต์พยายามติดตามสมาคมชาวนาเนาะครับเนาะ ท่านปราโมทย์ เจริญศิลป์ก็เงียบกริบพี่น้อง นายทุนเสร็จนายทุนเบิด พ่อใหญ่กานต์ว่า ขายข้าวปีนี้ ปี 66/67 นี่ ถ้าพ่อใหญ่กานต์ถูกหวยลอตเตอรี่ ถูกหวยรางวัลที่ 1 หลายๆ ใบนี่ พ่อใหญ่กานต์จะรับซื้อเบิดอะ จะเอาให้ โอ้ <laughs> แต่มันก็เป็นไปได้ยาก เป็นไปบ่ได้หั่นล่ะพี่น้องเนาะครับเนาะ สองโตก็ยังบ่ถูกอยู่ ถูกแต่โตเดียว โตเดียวนี่บ่ได้เงินแล้ว <laughs> เอาใจซอยเกษตรกรชาวนาไทยเฮาสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่กานต์ก็จะพยายามเป็นกระบอกเสียงให้กับเกษตรกรชาวนาไทยเฮาเนาะ ส่งสัญญาณส่งไปถึงหูนายก ส่งไปถึงหูท่านรัฐมนตรี ส่งไปถึง เป็นกระบอกเสียงส่งไปถึงคณะทำงานของรัฐบาล ให้ซอยเหลือชาวนาแน่เนาะครับเนาะ วิงวอนเถาะ ให้ซอยเหลือชาวนาแน่ ให้ชาวนาได้เงินไร่ละ 1000 ก็ยังดี ของเก่าบ่ต้อง 2-3,000 ดอก ขอไร่ละ 1000 นี่ก็พอใจแล้วเนาะครับเนาะ คลิปหน้ามาติดตามกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ